ตอนนี้กำลังเดินทางออกจาก โคราชนะครับ ในตัวเมืองโคราชนะครับ จะออกไปอำเภอประทายนะครับ ผ่านมาทาง เส้นหน้าราชภัฏนะครับ มาถึงตรงนี้น่าจะเป็นน้ำท่วมนะครับนี่ รถติดนะครับ ก็จะเสียเวลาอยู่ตรงนี้แหละครับ นานหน่อย รถติดรถติด น้ำท่วมทางนะครับ แต่คาดว่ารถน่าจะไปได้ครับ เพราะก็ก็ยัง มีรถ เลี่ยงมา มาใช้เส้นทางนี้กันกันอยู่นะครับ แต่รถเก๋งนี่ก็ยังรถเก๋งก็ยัง มาทางนี้ได้นะครับ ก็คิดว่า เรารถกระบะก็น่าจะไปได้นะครับ แต่รถก็จะติดหน่อยนะครับ จะเสียเวลาอยู่ตรงนี้นานหน่อย แต่ถ้าตัดไปขึ้นถนนมิตรภาพได้ก็ ก็น่าจะสบายแล้วครับ มาติดอยู่ช่วงนี้แล้วครับ นานหน่อย โอ้น้ำท่วมจริงฮะข้างหน้านะครับ แต่ดูจาก แผนที่แล้ว ท่วมไม่ ไม่ไกลนะครับ คือระยะทางที่ท่วม ไม่น่าจะไกลนะครับ อ๋อ อ๋อ คันนี้ก็จะแทรกมาครับ <laughs> แทรกมาทำไม เผลอให้ช่องนิดเดียวก็จะแทรกอะฮะ เย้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  มอไซค์ก็ยังมาครับ ก็น่าจะ น่าจะไปได้นะ ก็ยังมีคนยืน สังเกตการดูอยู่ว่า เป็นยังไงฮะ มอไซค์คันนี้ทำไมได้เข็นออกมานะครับ ไปไม่รอดแล้วครับ รถดับหรือเปล่า ถ้าลุยน้ำลึกๆหน่อยนะครับก็แนะนำนะครับ แนะนำก่อนว่าให้ปิดพัดลมนะครับ ปิดแอร์นะครับปิดพัดลมแอร์นะครับ ถ้าลุยน้ำไปต้านกับน้ำ ถ้าหมายถึงว่าถ้าน้ำท่วมถึงนะครับมันจะ ไปต้านกับน้ำแล้วจะทำให้ พังได้นะครับพัดลมหักได้นะครับพังได้เอาคันนี้ก็จะแทรกอีก แทรกไป นะถึงจุดน้ำท่วมแล้วครับ ตรงหน้าอะไรเนี่ย อ่านชื่อไม่ทันนะผ่านมาแล้ว นี่ครับผมระดับน้ำก็ เอ่อ ตอนนี้มองเห็นไปไกลนู่นก็ถ้าเป็นรถกระบะก็ครึ่งล้อรถกระบะแล้วครับ ตอนนี้ปิดแอร์แล้วนะครับปิดพัดลมพัดลมแอร์ปิดแอร์นะครับ รถกระบะไปได้นะครับรถเก๋งก็ยัง ยังไปได้นะครับเส้นนี้ณวันนี้นะครับวันนี้วันที่อ่า ที่เท่าไหร่เอ่ย ลืมวันแล้วนะฮะ สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอยู่ในยี่สิบเอ็ดนะฮะ ไปครับเออ ก็ท่วมไม่ลึกนะครับรถเก๋งไปได้ครับตรงนี้นะครับเส้น ออกมาจากตัวเมืองผ่านทางหน้าราชภัฏออกมาครับ สำหรับวันนี้นะ วันนี้ไม่ ได้ข่าวว่าช่วงนี้ได้ข่าวว่าทาง เขื่อนหลักๆทางโคราชนี่ก็ระบายน้ำลงมานะครับ ถ้าจุดไหนที่ว่าน้ำเดิมก็ยังไม่ลดอยู่ก็ เท่ากับเติมน้ำมานะครับ กระสอบทราย ในซอยเนี่ยน้ำขังนะครับเมื่อน้ำมันระบายไม่ได้ก็ขังอยู่นะครับ หลายๆซอยนะครับ เปิดกระจกลงนิดนึงฮะแต่ว่าเราปิดแอร์ นี่ครับ รถเก๋งก็ไปได้ครับรถเก๋งยังไปได้นะ ช่วงนี้น่าจะเป็นมาถึงช่วงที่ลึกแล้วนะครับลึกที่สุดของ การท่วมนะครับดูครับ โอ้ นี่ฮะ ไปได้ครับจริงๆ รถใหญ่ไปได้ครับรถเล็กก็ยังไปได้นะครับตรงนี้น่าจะท่วม เป็นจุดที่ลึกที่สุดแล้วนะครับ ตรง ตรงหน้าอ่า ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ยโรงแรมเอ็มพีเรียลนะครับ อ่าสุดแล้วนะครับให้ท่วมแค่ถึงแค่ช่วงนี้นะครับ อ่าโอเค ใช้เวลาตั้งแต่จุดท่วมนะครับนับตั้งแต่จุดท่วมเมื่อกี้นะครับ มาถึงตอนนี้ก็ประมาณหกนาทีกว่านะครับ ก็ผ่านออกมาได้นะครับ ก็ถึงตรงนี้นะครับ อ่า ไหนบ้านเกาะแล้วนะครับ พอพ้นตรงนี้แล้วก็ ถนนก็ไม่ท่วมแล้วครับไปได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับ อ่าโอเคครับผม ถ่ายให้ชมสถานการณ์กันเท่านี้นะครับ เผื่อใครวิ่งเส้นนี้ในช่วงนี้นะครับ ก็จะได้เห็นระดับน้ำนะครับว่า ตอนนี้มีน้ำขังอยู่นะรถเล็กก็มาได้นะครับรถเก๋งก็ผ่านได้นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเดินทางไปประทายครับผม